วันนี้พี่เพนพามาทานข้าวที่ศูนย์อาหารของกองทัพอากาศนะคะ ฝั่งดอนเมืองไม่ใช่ฝั่งที่เคยพามานะคะ อยู่ติดกับสนามกีฬา มีไม่กี่ร้านเลย มีร้านอาหาร ข้าวราดแกง2ร้าน แล้วก็ร้านน้ำ2ร้าน ข้าวขาหมูร้านหนึ่ง ราคา40-50ข้าวราดแกง ข้าวราด2อย่างเท่าไหร่อะคะ
45ค่ะ
ถ้าอย่างเดียวอะคะ
อย่างเดียว40 บาท
มีราดหน้าผัดไทยผัดซีอิ๊วด้วย แต่ยังไม่เสร็จ ธรรมดาค่ะทานนี่ค่ะ แล้วก็มีห้องแอร์ให้นั่ง กล่องละ20 บาทขนม น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ให้เยอะมาก ข้าวพี่เพนเอาออกครึ่งเลยนะ เนี่ยเยอะมากเลย40 บาท ธรรมดา แล้วก็นั่งกินวิวสนามกีฬา กองร้อยจราจร พี่เพนเคยมาติดต่อรับป้ายวงกลม ขับรถเร็วเขายึด กองทัพอากาศต้องมารับที่เนี่ยข้างศูนย์อาหารเลย โรงอาหารอีกโรงหนึ่ง ใหญ่กว่าโรงเมื่อกี้อีก